ทำบุญเหมือนกัน เราจะได้บุญเท่ากันไหม ไม่เท่าครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของการทำบุญนะครับ บุญจะมี 3 ประการนะครับ ก็คือการทำทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนาสำหรับวันนี้เราจะเจาะกันในเรื่องของทานนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับที่ผมและก็น้องๆเนี่ยจะร่วมกันบริจาคเงินนะครับ เพื่อนำไปซื้อน่องไก่และก็มาเลี้ยงเด็กในพื้นที่ของเรานะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง การทำทานนะครับจะต้องประกอบด้วยองค์ 3 ก็คือ 1 ผู้ให้ 2 ผู้รับ 3 วัตถุทาน ผู้ให้ก็คือตัวเรานะครับ ตัวเราถ้ามีศีลนะครับ บุญนั้นก็จะได้มาก 2 ผู้รับถ้าเกิดผู้รับมีศีลด้วยนะครับ บุญก็จะได้มากนะครับ 3 วัตถุทานนะครับ วัตถุทานจะมีองค์ 3 ก็คือทาสทานสหายทานและก็สามีทาน สามีทานแปลว่าของสูงนะครับ ของที่แม้กระทั่งปัจจุบันปกติเนี่ยเราเองก็ไม่ใช้เราเองก็ไม่กินนั่นแหละครับ สามีทาน ส่วนสหายทานก็คือของที่ปกติเราก็ใช้อันนี้เราก็กินอันนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าสหายทาน ส่วนทาสทานก็คือของที่เราไม่ใช้แล้ว ผู้ให้คือตัวเราเราเลือกได้นะครับว่าเราจะมีศีลหรือไม่มีศีล 2 วัตถุที่เราจะมาเอามาเป็นทานนั้น เราก็เลือกได้ว่าเราจะเลือกชนิดไหน อันที่3นะครับก็คือผู้รับ เราต้องเลือกครับว่าเราจะให้กับใคร ให้กับคนที่มีศีลหรือคนที่ไม่มีศีล ขอบคุณครับ